สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมปังกรอบ สูตรนี้เป็นสูตรที่ปุ้ยทำขายนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นขนมปังปอนนะคะ แบบสไลด์มาแล้ว วันนี้ปุ้ยใช้เป็นแบบที่ทำแซนด์วิชทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่าปุ้ยหาแบบบางไม่ได้ เราจะนำขนมปังแผ่นนะคะ ออกมาจากถุงแล้วก็ผึ่งลมให้เขามีความแข็งตัวนะคะ พอเรานำมาผึ่งลมจนขนมปังเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ เราจะแบ่งขนมปังเป็นสามส่วนค่ะ โดยปุ้ยจะแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นขนมปังกะโหลกก็ได้นะคะ ขนมปังกะโหลกเนี่ยเขาจะมีชิ้นที่เล็กแล้วก็หน้าตาน่ารักนะคะ สามารถนำมาทำได้ทั้งแผ่นเลยนะคะ พอเราหั่นเป็นชิ้นเท่ากันแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำมาสไลด์แบ่งครึ่งค่ะ อย่างที่ปุ้ยบอกตั้งแต่แรกนะคะว่าถ้าเรานำขนมปังมาผึ่งลมก่อนเนี่ย เวลานำมาสไลด์ครึ่งนะคะ จะสไลด์ง่ายมากค่ะ แต่ถ้าขนมปังยังนิ่มอยู่นะคะ แล้วเรามาสไลด์นะคะ ขนมปังจะเละนะคะ เขาจะฉลับไปฉลับมา เนื่องจากว่าขนมปังมีความนุ่มนะคะ จะทำให้เราสไลด์ยากค่ะ พอเราสไลด์เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำมาตากแดดประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่ทำให้ขนมปังเรากรอบนะคะ พอเราตากแดดแล้วนะคะ เขาก็จะออกมากรอบประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำในส่วนของหน้าน้ำสลัดหมูหยองก่อนนะคะ โดยปุ้ยใช้เป็นน้ำสลัดแซนด์วิชหรือว่าน้ำสลัดฟิลลิ่งนะคะ โดยปุ้ยจะใช้แปรงนะคะ ทาบนขนมปังแล้วก็นำขนมปังนะคะ ลงไปคลุกในหมูหยองของเราเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำจนหมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ โดยปุ้ยจะนำเข้าเตาอบด้วยไฟบนล่างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความร้อนของเตาแต่ละบ้านนะคะ ให้สังเกตดูค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำหน้าเนยน้ำตาลค่ะ โดยปุ้ยใช้เนยเทียมนะคะ อ่า เป็นกลิ่นเนยสดค่ะ นำเนยเทียมนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะใช้มีดหรือว่าไม้พายก็ได้นะคะ ค่อยๆทาเนยให้ทั่วขนมปังค่ะ ให้เราค่อยๆทานะคะ อย่าไปบีบขนมปังมาก เพราะขนมปังของเรากรอบนะคะ เขาก็จะแตกหักได้นะคะ พอทาเนยจนทั่วแผ่นขนมปังแล้วนะคะ ก็นำขนมปังลงไปคลุกกับน้ำตาลทรายของเราเลยนะคะ คลุกให้ทั่วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครทำทานนะคะ ไม่อยากจะใช้เนยเทียม สามารถใช้เป็นเนยสดรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้นะคะ ก็ทำแบบเดียวกันค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็นำมาคลุกกับน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำจนหมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบด้วยไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนกันเลยนะคะ หรือว่าถ้าที่บ้านใครไม่มีเตาอบนะคะ สามารถใช้เป็นหม้ออบลมร้อนฝาบนนะคะ หรือว่าจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ใช้ได้ค่ะ พออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนมปังเนยน้ำตาลกรอบหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ สามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแพ็กเกจให้ดูนะคะ โดยปุ้ยใช้เป็นถุงซิปล็อกเป็นแบบฟอยล์แบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นถุงใส ด้านหลังจะเป็น เป็นฟอยล์ทึบนะคะ ปุ้ยสั่งซื้อมาจาก Shopee ค่ะ หรือว่าตามร้านขายส่งเบเกอรี่ในตลาดสดนะคะ มีขายค่ะ โดยปุ้ยจะใส่จนเต็มถุงนะคะ จะได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นนะคะ ถุงนี้ปุ้ยขายในราคา สิบ บาทนะคะ ขายง่ายค่ะ แล้วก็ลูกค้าติดใจนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทาน หรือว่าทำขายได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ